สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวแม็กพากินพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแม็กได้ต้มเอ็น ต้มเอ็นแก้วพี่น้อง เอ็นแก้ววัวเด้อพี่น้อง เปื่อยๆ เลยครับผม มาแบบกำลังอายห้ามๆ เลย อายทวนๆ เลยพี่น้อง มาแซ่บๆ บ่าวแม็กทางไกลทางไกลครับ นี่ ใส่กับแจ่วส้มเด้อพี่น้อง โอ้ ครับผม มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ กันครับ บ้า เปื่อยดีขนาดพี่น้อง แจ่ว แจ่วคักขนาดพี่น้อง นี่ บ่าวแม็กซอยมาแบบเป็นตอนเป็นตอนยาวๆ สิพี่น้อง เด็ดหลายพี่น้อง ขอแซ่บครับพี่น้อง มา ต้มเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ค่อยสิเปื่อยครับ นี่ ต้มไว้ 2 มื้อครับ พี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสิ่งบางซังเลยนี่ นี่ครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ นุ่มขนาดเลย มีแต่ตอนแซ่บๆ แจ่วส้มพี่น้อง แจ่วส้มพริกป่นครับ เผ็ดกับเผ็ด โอ้ ได้การ ได้การ โอ้โห คักเลยพี่น้องเลย นี่ครับ นี่ครับ ราดน้ำจิ้มพี่น้อง โอ้ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงนี่พี่น้อง ขออนุญาตราดน้ำจิ้มก่อนเด้อ โอ้โห ฉ่ำๆ เลยครับ มาแซ่บๆ กันพี่น้อง